สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจณีนะครับ ครับขณะนี้ก็เวลา 11 นาฬิกา 11:38 นาทีนะครับหลวงตาบุญชื่นท่านก็ได้จาริกธุดงค์ พัก ช่วงเที่ยงนะครับพักช่วงเที่ยง ให้พี่น้อง ญาติธรรมลูกศิษย์ลูกหา ก็ขาวไม่ขาวนะครับได้รับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับ อันนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ
อันนี้สวยงามมากเลย
เวลา สร้าง ภาพมันออกไปทั่วโลกให้ชาวโลกเขาดูจะได้สวย
ภาพออกไปทั่วโลก แน่เลยผมบอก
นี่นะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
ท่านว่าเสียตัง
<laughs> อันไหนคุณแม่
ท่านว่าแบบไหน
อ๋อ หลวงตาบอกว่าเป็นแถวงามดี เวลามันออกไป ทั่วโลกพี่น้องมันก็จะได้เบิ่งว่าเป็นระเบียบเรียบร้อย <laughs>
คือจะภาพจะ
หลวงตาท่านบอกว่าเป็นแถวดีนะครับเป็นระเบียบ
ครับ เป็นแถวครับ
<laughs>
แล้วมาถ่ายไฟอีกก่อน
นะครับนี่ก็ นี่ได้แล้วนะครับจุดพักเที่ยง นะครับจุดพักช่วงเที่ยงนะครับ <laughs>
เรียกเป็นแถวมัน
ดีครับ <laughs>
ต้นมะม่วงครับ
ต้นไม้นะครับ
นี่นะครับหลวงตาท่านก็จะได้ เข้าไปได้พักนะครับในช่วงเที่ยง ท่านจะพักช่วงเที่ยงประมาณ30นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็ อาจจะได้ออกธุดงค์มุ่งหน้าต่อนะครับ <laughs> วันนี้พัก ช่วงเที่ยงที่สวนยางพารานะครับ พักตามป่านะครับวันนี้นะครับ ท่านหลวงตาท่านจะพักใต้ร่มมะม่วงนะครับตรงนู้นนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพ่อขาวแม่ขาว พี่น้องลูกๆกันหลานบ้านเสาเรานะครับที่ท่านได้ติดตาม มาหลายวันกันนะครับนี่ ก็จะได้พักรับประทานอาหาร เที่ยงกันนะครับ
โอ้คน
เอาบนไหนพี่เอก
อาหารเที่ยง
อาหารเที่ยง
กำลังตำส้มอยู่
บ่
แม่นบ่นั่นแม่นแท้เลยน่ะ
แม่นบ่
ปกๆอยู่ทั้งผุนครับ
อ่ะ
อันแม่ครัวทั้งไหนผมก็บ่รู้จักดอก
ไปนี่ละ มองแซ่บก็อยู่ตรงนี้ละ ครับ อ่ะ มา รับชมกันต่อนะครับ
กิวมาฮอดที่เลยนี่
ฮะ
รสชาติแซ่บแน่ๆแซ่บแท้แท้
ตำมะฮุ่งบ่ครับ วันนี้พี่อำนวยมีเมนู ตำมะละกอครับ ตำมะละกอปลาดุกย่าง ตำมะละกอปลาดุกย่างวันนี้นะครับ กับข้าวเที่ยงวันนี้
แกงอ่อมขี้เหล็กด้วย พระเจ้า ว่าเต้น ว่าเต้นตัวเมื่อยเองยกมาตายแล้วว่าสันลุงพันธุ์ก็มันบึงเงินบ่ตายว่ะ
บอกนี่เอารถเข้ามาในศาสตร์อยู่ในหนัง3-4
โอ้ครับผม
หยัง
หาวหาว
ไม่นี่
เออ ธรรมดา จวด ดีบ่เลยค่ะเอาทำนี้บ่
ตัวเพิ่นปอกไว้ก็เป็นตาเอาเลยเนาะแต่ว่ามันหนักคือพี่ มันเย็นบ้านนั่นล่ะ เพิ่นมีเฮ็ดมีน้ำจิ้มมาให้พร้อมเด้ ผมก็แนมเบิ่งอยู่ <laughs> มันถุงใหญ่โพด
มะม่วงมีน้ำจิ้มอย่างดี
ครับ
อันนี้ได้จีก
ยางแตกแล้ว เกือบแล้วบ่อย่าเฝ้าแตกใกล้สิฮอดแล้วเด้มือนี่ก็ฮอดแล้ว ไปแตกใส่เส้นไส้ <laughs> ตอนนี้ว่านี่ถึงเส้นไส้ที่จะเฝ้าแตก
ยังบ่แตกดอกให้แดงแล้วพุ่น
แตกแล้วบ่คุณแม่
บ่ แดง
นี่นะครับ
เจียวภูพาน
ดอกกระเจียวภูพาน
ภูพานดอกแล้วกระเจียว
อ๋อครับ
ปลาดุกย่าง
ปลาดุกย่างคุณแม่คุณว่าปลาดุกย่างแต่ว่าดอกกระเจียวแต่ละหม่องบ่คือกันแน่นอนคุณแม่เนาะ ของทางบ้านผมบ่เป็นแบบนี้เด้
เป็นแบบไหน
มันมีสีม่วงสีแดงคือกันนี่แหละพูดถึงเรื่องสีคือกันแต่ว่าทรงดอกมันบ่แม่นทรงแบบนี้
ก็คือกันล่ะเพิ่นลอกออกแล้ว
บ่เด้มันบ่แม่นยาวๆจังซี่เด้ของผม มันบ่ยาวจังซี่ตัวมันยาวเด้
มันพึ่งออกบ่
แม่นครับมันขึ้นมามันก็บานออก
มันบานดิ อันนี้เพิ่นเอาแต่ยอดมันตัวนี้
บ่คือว่าแกะออกเบิดเรื่อยๆให้มันเหลือแต่ยอดมัน
ออกใหม่
อ๋อ
ปลาดุกกระทอดใหม่
ครับ <laughs> กับข้าวเที่ยงนะครับ วันนี้ส้มตำ
เขาสองผักเทผู้หนึ่งไหล
<laughs> ส้มตำปลาดุกย่างนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บริเวณสวนยางนะครับพารา นะครับบรรยากาศบริเวณสวนยางพารา โอ้ แซ่บปะเนี่ยจอย ไม่สู้ไม่เสียงเลยปะเนี่ยจอย โอ้ย หัวแต่ว่างลงกับมาหาพอดีบ่ ครับผม ฮะ แซ่บบ่ ขันเจ้าว่าบ่แซ่บนี่เพิ่นบ่เฮ็ดให้กินอีกนะ แซ่บบ่แซ่บแสดงว่าตอบ ครับพี่ <laughs> ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ้ณี อะไรนะพี่ ครับผม ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ้ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ